ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอุดรธานีเซอร์ไพรส์ยายนวลใส่กล่องกระดาษเทชชู่พี่น้องว่าจะเป็นอย่างนั้นตามปาดามาเบิ่งเลยจ้า พบพ้อกับประดาพาแสบอีกแล้วพี่น้องในช่วงเมาส์มอยคนดังออนไลน์ พบพ้อกับประดาอีกแล้วจ้าเมื่อนี้เนาะอากาศดีแห้งเพอฝนพึ่งตกใหม่พี่น้องกับมีเมียงเมาตัวบอกง่ายหนึ่งมึงที่ เต็มอยู่ตอนนี้ประดาก็เลยมาถ่ายรายการอยู่ข้างล่างเนาะอยู่กับแม่นะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ก็เลยอยากจะเมาส์มอยหอยสังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรวพราวแสงทองที่กับอุดรธานีก่อนหน้านี้ประดาก็เลยไปเบิ่งช่อง YouTube ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะอ่ะก็เลยเห็นว่าเพิ่นกลับอุดรธานีหกมื้อที่แล้วพุ่นล่ะอ่ะก็เลยเว้าสู่ฟังผู้ดีว่าเพิ่นไปเซอร์ไพรส์ยายนวลเนาะเป็นยายที่น่ารักเนาะถ้าว่าแพรวพราวก็จะเอิ้นย่าจั่งซี้เนาะ <laughs> แม่นบ่ สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรวพราวแสงทองกับเป็นคนที่ดีเนาะดูแลคนในครอบครัวบ่ว่าจะเป็นดูแลยายดูแลพ่อหรือว่าดูแลน้องเนาะคือทุกคนในครอบครัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และกับแพรวพราวแสงทองกับบ่ขาดตกบกพร่องใดๆทั้งสิ้น เป็นการดูแลให้ผู้เฒ่าเนาะมีความสุขก็คือ ผู้เฒ่าเนี่ยก็มักเห็นเงินพี่น้องถ้าเห็นเงินแล้วมีความสุขจะห้าบาทสิบบาทก็มีความสุขแล้ว แต่ว่าแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยจัดเต็มเนาะเอาเงินน่ะใส่กล่องกระดาษเทชชู่พี่น้องให้ยายนะไปฝากเนาะเอาไปเซอร์ไพรส์ยายก็คือไปนั่งอยู่ในแขกได้หลายคนเนาะกับเมามอยหอยสังกัน ถามสารสุขสุขดิบจังซี่นะว่าเป็นจังไดแน่สบายดีบ่ก็เลย ให้กล่องกระดาษเทชชู่ยายไปเนาะเพิ่นก็มาเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งมันก็ดีใจเนาะเห็นบ่พี่น้องก็คือเห็นเงินเนาะอ่าเอาเงินออกมาทีละ ทีละใบเนาะมันแบบยาวๆนะออกมาเรื่อยๆคือพวงมาลัยพี่น้องเออก็หลายพันบาทเนาะอยู่ในห้างก็คือความโชคดีของยายนำที่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แพรวพราวแสงทอง ที่เป็นคนในครอบครัวเนาะดูแลซึ่งกันและกันนี่คือสิ่งดีๆที่ประดาเอามาฝากมาบอกกล่าวกันเนาะเพราะว่าความดีของ ลูกหลานที่กตัญญูเนาะต่อคนที่ดูแลคนที่เมตตาเนาะเพราะว่ายายก็เคยดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วเนาะก็เลยเออดูแลกันซึ่งกันนะจ๊ะ ความโชคดีเนาะก่อนหน้านี้ก็คือได้ลูกแล้วเนาะ แพรวพราวก็ได้ลูกแล้ว และกาเมื่อวานนี้เนาะกะถูกหวยรวยเบอร์นะจ๊ะวันที่ สิบหกนะจ๊ะมีลูกอ่ะมีโชคให้โอ้ยสุดยอดแฮง ปรบมือปรบมือเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เซอร์ไพรส์เรื่องของการให้เงินแน่หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์แน่เนาะให้น้อง หรือว่าให้หลานจังซี่นะคือเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดีมากรวมถึงการเซอร์ไพรส์พ่อนำเนาะเขาก็เคยเซอร์ไพรส์พ่อเนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นก็ อ่าแยกกับแม่เนาะแต่ว่าพ่อก็ อยู่คนละหม้องอยู่แล้ว ก็เลยยังไปเซอร์ไพรส์ยังไปเอามอไซค์ให้พ่อเนาะบุกน้ำบุกลุยไปจังซี่นะก็เป็นความ น่ารักเนาะเป็นคนดีของสังคมอีกหนึ่งคนที่ประดาอยากให้ทุกคน เอาแบบอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แพรวพราวแสงทองเนาะก็คือ อายุ สิบเก้า ปีอ่ะ ดูแลคนที่เรารักได้ดีมากเนาะหาเงินเองนะหาเงินเองทำมาหากินเอง ถ้าเฮาบ่ลงมือเฮ็ด ถ้านอนอยู่ซื่อๆมันก็บ่มีดอกเงินทองพี่น้องเฮาก็ต้องสร้างมันขึ้นมาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อาสร้างตัวตนเนาะอาสร้างตัวตนทำคลิปวิดีโอไลฟ์สด Facebook จนมีเงินมีทองเท่าคุมื้อนี้แพรวพราวก็เป็นนักร้องเนาะเป็นหมอลำซิ่งจังซี้นะอ่ะเป็นหมอลำเนาะกะซอยกันมาทำมาหากินอ่ะทั้งสองคนก็เป็นดูโอเนาะในวงการออนไลน์ตอนนี้ที่ใครไม่พูดถึงไม่ได้แล้วสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประดาก็ยังเว้าถึงเนาะเพราะว่าชื่นชอบแล้วก็เป็น เอฟ ซี หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สามารถสนับสนุนเนาะไปดูในส่วนของวิดีโอไปดูในเรื่องของแฟนเพจในช่อง YouTube ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองได้ ที่สำคัญถ้าผู้ใดมักการเม้ามอยของ PRADA PAZAB กะอ่ะอย่าลืมกด Subscribe เนาะกดกระดิ่ง <laughs> กดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นำเนาะมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเสียงอาจจะแหบจักหน่อยเพราะว่าไปเก็บดอกไม้มาบูชาพระเนาะก็เลยแบบโดนฝนนิดนึง แล้วก็ทรงผมกะไม้นำเนาะไปตัดอยู่แถวบ้านพี่น้อง สามสิบ บาทเท่านั้นเองเนาะอ่ะโอเคมื้อนี้ไปแล้ว เวลาเบิดเวลาแล้วพี่น้องบ๊ายบาย <laughs> เม้ามอยหอยสังกันใหม่เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย